หากผู้ใดมีเส้นที่เกิดเริ่มต้นขึ้นมาจากเนินศุกร์แล้ววิ่งทอดยาวขึ้นไปเชื่อมสัมผัสกันกับเส้นอาทิตย์เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะลายมือเช่นนี้ ถือว่าเป็นลายมือแห่งโชคลาภจากคนใกล้ตัวอย่างแท้จริงครับ จะเป็นเส้นที่บ่งบอกได้ว่า ในชีวิตจะมีโอกาสได้รับเงินทอง ทรัพย์สิน หรือการสนับสนุนทางการเงินจากญาติพี่น้องที่มีฐานะที่ร่ำรวย หรือจากบิดามารดานะครับ แต่ทรัพย์สินไม่ได้มาในรูปของมรดกตกทอดโดยตรง หากมาในลักษณะของการให้ด้วยความรัก ความเอ็นดู การแบ่งปัน หรือการช่วยเหลือในจังหวะสำคัญของชีวิต และเส้นนี้ก็ยังจะสะท้อนว่า ผู้ที่มีเส้นนี้มักจะเป็นที่รักของครอบครัว มีคนคอยอุปถัมภ์ส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้า มั่นคง และมีฐานะดีขึ้นตามวัยครับ ครับสำหรับวิชาการดูดวงลายมือนี้ ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าที่จะเป็นเท่านั้น โปรดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ